สวนทุเรียนกลางนาสวนทุเรียนลุงปั่นแม่แก้วเชียงรายครับ วันนี้ มีทั้ง ฝน และมีทั้งความฟ้าโปร่งนะครับเนาะ ฟ้าใสครับ นี่ มาเดินดูต้นทุเรียนครับวันนี้ นี่ครับ ดูต้น ทองหลางน้ำของผมสิครับโตวันโตคืนจริงๆผมว่าจะมา ตัดแต่งกิ่งของเขาเอาไปเพาะชำนะครับเพื่อที่ขยาย เอาไปปลูกณจุดอื่นอยู่นะครับผม ต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับ นี่ นี่ครับผม เขาว่ากันว่า สามารถเอาไปยอดเนี่ยเอาไปจิ้มกินกับน้ำพริกได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่เคยนะครับผม ยังไม่เคยลองไปกิน นะ นี่ครับ มาดูต้นทุเรียนของเรากันนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็ สวยงามครับ ไม่ได้มาดูหลายวันเหมือนกันอ่ะ ติดธุระครับแมลงก็โจมตีบ้างนะครับ นี่ หน้าฝนนี่โตไวจริงๆครับชอบเลย ยอดของเราก็ถูกแมลงทำลายไปเยอะครับ นี่ครับผม สวนทุเรียนกลางนาสวนทุเรียนลุงปั่นแม่แก้วเชียงรายครับ